ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่
ขอโทษ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ป่าต้องห้ามนะคะ ที่สิงคโปร์เป็น for อะไรนะ Forbidden Forest นะคะ อยู่ที่เกาะเซนโตซาหรือว่าอยู่ตรง Universal นั่นเอง แต่ว่าอันนี้เป็นอีเวนต์ของ Harry Potter บรรยากาศดีมาก วันที่มาเนี่ยเหมือนมีฝนตกนิดนึงก็เลยแบบว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้น แต่ว่าคนเยอะนะ แล้วก็ แท็กซี่แพงอยู่นะ เดี๋ยวจะพาเก็บบรรยากาศรอบๆกันให้ดูนะ
Be the last thing you ever do.
อินเซนโด ดูวิวสวยมาก ว้าว The Strange Creatures อะไรก็
Going to destroy you.
ตอนนี้นะเราก็กลับมาที่โรงแรมแล้วหลังจากที่ land เครื่องที่ delay มา แล้วก็ไปดูแฮร์รี่พอตเตอร์ป่าต้องห้ามมา แล้วก็นั่ง MRT อีก2ต่อ แล้วก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่ land เครื่องมา
กินข้าวปั้นไป
แล้วก็กลับมากินที่โรงแรมเลยคุณสั่งแก๊ปอะแก๊ปมึงรับอะแล้วยังไม่ได้ร้อยกูไหลเลยอะพรุ่งนี้เราเสือแบบทำไมเราตั้ง3รอบอะเราจะร้อยเลยไหมเราเนี่ยเศร้าอะ ร้านค้าก็ไม่มีเปิดทุกคนดูร้อยกำไรน่ารักไหม แต่เราว่ารอบแรกน่ารักกว่า สปีกนะอ้าว
เฮ้ยถ้าหล่นมานี่จบเลยนะขำเลยอะ อุ้ยนั่นไงพี่โบ พี่โบใช่ไหม
He was sunshine, I was midnight rain. ทุกคนคือตัดภาพมาตอนนี้เลยได้ไหมอ่ะ คือตอนที่แต่งตัวเสร็จแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าทุกอย่างมันแบบ มันเกิดขึ้นเร็วมาก จริงๆ แล้วก็แบบลืมไปเลยว่าต้องถ่าย vlog ตอนแรกก็จะถ่ายตอนแต่งหน้าถ้วย แต่ว่า ลืม ก็เลยออกมาตอนแต่งเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ น่าจะใกล้4 โมงแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปคอนเสิร์ตกันนะคะ แล้วก็อุ๊ยตรงนี้สวยมากโฟก จริงๆคิดว่า ไปคอนเสิร์ตก็คือเอากล้องเข้าไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นก็อาจจะ ถ่ายข้างในด้วยโทรศัพท์เอาเนาะนี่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 งูงูงู
ตื่นเต้น
งู สวยอ่ะ คือสวยเกิน คือขึ้นมาเล่นคอนเสิร์ตแทนเทเลอร์ได้เลยน่ะ สวยมาก นี่สร้อย เดี๋ยวเจอกันอีกทีหลังจบคอนเสิร์ตเลย เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นประมาณเที่ยงคืน แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวว่าคอนเสิร์ต Taylor Swift เป็นยังไงบ้าง แล้ววันนี้ไม่ได้กินอะไรเลยนะ ไม่ใช่ไม่ได้กินอะไร ไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วก็สั่งข้าวมากินในห้อง ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้มากมาย เพราะฉะนั้น เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งหลังจบคอนเสิร์ต บ๊ายบาย
Now I'm a homewrecker, I'm a slut. I told that boy to sit, he got on all fours. Told that boy go faster, now I'm all sore. You hit a little different here, Singapore.
ค่ะวันนี้ก็ อยู่กับวันถัดไปหลังจากกลับมาจากคอน Taylor Swift แล้วนะคะ คอนเสิร์ตสนุก มาก สนุกมากจนแบบร้องไห้ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปUniversal ว่ายังแต่งหน้าไม่เสร็จ อันนี้ใช้ดีมากของโฟกไปขโมยมาใช้ ฉันก็ใช้ลิปเพื่อน
ไม่น่าสิดูยัง สนุกไหม ตกใจแบบว่าแบบ
เดี๋ยวจะ อาจจะไม่ได้เอากล้องไปแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายแบบบรรยากาศมาให้ดูนะ โอเค
นี่แหละเขา
จุ้ง
จริงเหรอ
ไป Universal กัน ไปกัน
เล่นอะไรวะ Transformer
เราอยู่กันที่ Universal แล้วก็เป็นด่านของ Transformer นะคะ เดี๋ยวเมมเต็มอีก
Smiling back at me. I know you are free, 'cause I can see.
มีหนวดด้วยเหรอ
ก็ตอนโอ้โหตอนนี้เรากลับมาที่โรงแรมแล้วนะ เป็นคืนสุดท้ายที่เราจะอยู่กันที่สิงคโปร์ แล้วก็เราจะกลับกันพรุ่งนี้ วันนี้เราไปมาหลายที่มาก คือเมื่อเช้าไป Universal ใช่ไหม แล้วก็กลับมาโรงแรมก่อน แล้วก็ไปเมอร์ไลออน แล้วก็ไปกินข้าวที่ไชน่าทาวน์ ซึ่งไม่ได้เอากล้องไปถ่ายด้วยแต่โอเค น่าจะมีแบบวิดีโอที่เก็บแบบบรรยากาศมาลงให้ดูอยู่นะ